สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีการใช้เครื่องมือนะครับที่ชื่อว่า CAPCUT นะครับซึ่งเป็นตัวตัดต่อวิดีโอที่ใช้งานง่ายมากๆนะครับเหมาะกับคนที่อยากจะได้วิดีโอสวยๆนะครับแต่ว่าเราเพิ่งเริ่มต้นทำคอนเทนต์ใหม่ๆเพิ่งเริ่มต้นตัดต่อวิดีโอใหม่ๆเงี้ยนะครับเราจะสามารถที่จะได้ production ดีๆสวยๆเหมือนเป็นมืออาชีพได้เลยนะครับก่อนอื่นเนี่ยนะครับให้ทุกคนไปดาวน์โหลดนะครับแอปที่ชื่อว่า CAPCUT ก่อนเห็นไหมครับ CAPCUT นะครับตามนี้เลยนะครับหลังจากนั้นวิธีการใช้งาน CAPCUT นะครับง่ายมากๆพอเราดาวน์โหลดมาเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับเวลาที่เราจะสร้างวิดีโอนะครับเราไปที่คำว่าโปรเจกต์ใหม่กดเครื่องหมายบวกนะครับ หลังจากนั้นเราเลือกนะครับวิดีโอมาสักหนึ่งตัวนะครับ ซึ่ง CapCut เนี่ยนะครับมันดีมากๆเลยนะครับซึ่งแบบว่า เรานะครับจะเป็นพวกแบบอัดวิดีโอมาแล้วแบบหน้ามืดนะครับแสงไม่พอหรืออะไรพวกนี้นะครับ CapCut จะแก้ปัญหาได้หมดเลยอ่ะอย่างเช่นวิดีโอตัวนี้เนาะนะครับอัดมาหน้าบานมากๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่า CapCut อ่ะ ดีกว่าหลายๆแอปมากๆเลยนะครับโอเคคราวนี้เรามาดูอย่างแรกก่อนเลยถ้าสมมติว่าเราดูตรง เมนูด้านล่างนะครับอย่างแรกก่อนอันนี้ผมจะแนะนำเฉพาะฟังก์ชันนะครับหรือว่าฟีเจอร์ที่เราจำเป็นต้องใช้ก่อนนะครับอาจจะไม่ต้องครบทุกตัวนะครับอย่างตัวแรกเนี่ยสมมติว่าเราถ่ายมาแสงไม่ได้นะครับหน้าเรามืดนะครับเราไปที่คำว่าฟิลเตอร์นะครับ แต่ฟิลเตอร์ขึ้นมาปุ๊บนะครับเราสามารถเลยจะเป็นแบบผิวขาวเท่อย่างนี้ก็ได้นึกออกไหมครับหรือจะเป็นเนี่ยแข็งแกร่ง แล้วแตะเล่นไปเรื่อยๆครับมันก็จะแบบมีโหมดให้เราเห็นไหมมันก็จะปรับให้เราไปเรื่อยๆนะครับ ผิวผ่องสว่างใดๆว่าไปนะครับอ่ะเอาเป็น ผิวขาวเท่แล้วกันเนาะนะครับแล้วตรงนี้ครับก็เลื่อนได้ว่าจะเอาขาวเท่เบอร์ไหนนะครับผมเออตรงนี้ปรับได้อีกต่างหากนะครับ อันนี้คือการปรับตรงนี้มันจะปรับทั้งทั้งตัววิดีโอเลยนะครับไม่ได้ปรับแต่หน้าเรานะก็คือมันปรับไปทั้งหมดเลยนะครับผมอ่าเราเลือกแล้วถ้าเราต้องการพอประมาณนี้นะครับ เอาให้มันไม่หลอกตาเกินไปนะครับ อ่าให้มันดูมีความเรียวบ้างนี้นะครับอ่าเราได้แล้ว นะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับ เวลาที่เราจะเริ่มต้นใหม่เนาะนะครับเราก็เห็นลูกศรมุมซ้ายล่างไหมครับเราต้องกดย้อนกลับมาหนึ่ง step นะครับอ่ะไม่ใช่หนึ่ง step ย้อนกลับมาก่อนจนกว่าที่เราจะเจออ่าแถบ ด้านล่างที่มันเป็นแบบนี้ก็คือเป็นแถบเครื่องมือนะครับอ่ะคราวนี้ต่อไปสมมติอันนี้พี่บอสบอกวิธีการปรับนะครับโฉมหน้าตัวเองก่อนเนาะนะครับสมมติว่าเรารู้สึกว่า เราไม่ชอบหน้าตัวเองแบบนี้เลยอย่างเงี้ย <laughs> เราอยากจะให้มันดูดูดีกว่านั้นนะครับเราก็อาจจะเข้าไปแก้ไขนะครับอย่างแรกเลยคือแตะที่ตัววิดีโอก่อนปุ๊บให้มันขึ้นกรอบมานะครับเห็นไหมตัววิดีโอดูด้านล่างนะครับดูด้านล่างนะ แต่ให้ดูใหม่ดูด้านล่างแตะปุ๊บนะครับเห็นไหมมันขึ้นกรอบแบบนี้อ่ะแต่ว่าเราจะแก้ไขที่ผลงานชิ้นนี้เราก็ต้อง เข้าไปนะครับ สมมติว่าเราจะแก้ไขในเรื่องของ ใบหน้านะครับเราไปที่คำว่าเสริมภาพเห็นไหมครับปุ๊บนะครับไปที่คำว่าเสริมภาพแล้วเราก็ไปที่คำว่าใบหน้านะครับตอนนี้เราปรับได้หมดเลยอย่างแรกก่อนเลยรูปหน้าอ่ะ ไหนตรงดูตรงรีทัชก่อนนะครับ อันนี้ก็คือจะแบบ พวกริ้วลงริ้วรอยอะไรพวกนี้ครับมันก็จะมันก็จะจางลงนะครับเอา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย <laughs> นะครับ ต่อไปก็คือรูปหน้าเราเราอยากได้หน้าเรียวขึ้นเราลองดูนะครับเวลาที่ผมรูดไปเห็นไหมครับ หน้าเราจะเริ่มแบบ เรียวขึ้น วีขึ้นนะครับ เออกรามหายโหนกยุบนะครับเห็นไหม อ่ะเอาแบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อะไรอีกอ่ะตาโตไหมอ่ะอยากเล่นตาโตอ่ะตาโตเปล่าเอานิดนึงอ่ะเสริมจมูก เลื่อนครับเลื่อนมาอยากจะเสริมให้ประมาณไหนได้หมดเลยนะครับดูสิครับ ดูนวัตกรรมสิครับนะครับ เอาความสดใสของผิวหน้าเราไหมอ่ะอันนี้มันคือมันจะปรับเฉพาะผิวหน้านะครับเรียกว่าปรับเสร็จแล้วเนี่ยคือเราจะจำตัวเองไม่ได้เลยนะครับผม เออไม่รู้ว่านี่คือเราหรือเปล่านะครับ เออ เอาเอาตรงไหนอีกดีเอาฟันขาวไหมฟันขาวเอาขาวระดับเบอร์ไหนว่าไปเห็นไหมฮะอาจจมูกโด่งไปขออนุญาตนะครับปรับลงนิดนึงก่อนโด่งเกินโด่งเกินไปแล้วนะครับเนี่ยประมาณนี้ เราก็จะได้รูปหน้าของเรานะครับซึ่ง อาจจะไม่ตรงปกเท่าไหร่นะแต่ก็คือตรงใจเราว่างั้นเถอะนะครับอ่ะ ชอบแล้วก็คือกดเครื่องหมายถูกด้านล่างเห็นไหมครับถูกมุมขวาล่างปุ๊บ แปลว่าเราโอเคแล้วนะครับใครที่แบบว่า หุ่นท้วมนะครับตรงกลางเห็นไหมมีคำว่าร่างกายเนี่ยตรงนี้ก็ปรับปรับร่างกายเราได้นะครับขาเป็นแบบไหนเอวเป็นแบบไหนขนาดหัวปรับได้หมดเลยนะครับปรับได้หมดเลยนะครับอ่ะ หรือจะเป็นแบบปรับเฉพาะ รูปร่างตรงเอวอะไรเงี้ยก็ได้นะครับอันนี้นะครับตรงนี้เนาะจะปรับเป็นสลิมใดๆว่าไปนะครับได้หมดเลยอ่ะตรงนี้ได้แล้วนะหนึ่งนะครับอันนี้คือการปรับแสง การปรับผิว น่าจะเป็นอะไรที่เราต้องการมากที่สุดแล้วเนาะนะครับอ่ะกดย้อนกลับมาครับให้มาที่ฟังก์ชันเริ่มต้นนะครับแบบนี้ หลังจากนั้นเนี่ยเรามาดูวิธีการตัดตัวเนื้อวิดีโอนะครับคือที่ผมให้ปรับเรื่องแสงเรื่องผิวหน้าเราก่อนเนี่ยทีเดียวเนี่ยแล้วค่อยตัดเนี่ยเพราะว่าถ้าเรามาตัดเป็นท่อนเป็นท่อนเป็นท่อนเนี่ยเราต้องมาทยอยปรับทีละท่อนละท่อนละท่อนมันจะช้านะครับ อ่ะต่อมาเนาะสมมติว่าเรามาดูตรงนี้ก่อน วิธีการตัดสมมติว่าเรากดเล่นวิดีโอไป
สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาบอกถึงระดับความรุนแรงนะครับของอาการหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะครับสำหรับ
นะครับแบบนี้ตืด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 ว่าไปนะครับ กดเล่นวิดีโอไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับสมมุติว่าตึ๊บถึงท่อนนี้เราไม่ต้องการนะครับเราก็กดหยุดไว้เห็นไหมอ่ะมันจะมีเครื่องหมาย play เครื่องหมาย
ท่านใดที่มีอาการเหล่านี้อยู่
pause ใช่ไหมครับเรากดหยุดไว้ถ้าเราไม่ต้องการตรงนี้นะครับ ตรงสมมติช่วงนี้เป็นช่วงเริ่มต้นที่เราเริ่มพูดผิด นะครับเราเห็นเครื่องหมายขีดตรงกลางๆไหมเครื่องหมายขีดขาวไหมมันจะวิ่งไปเรื่อยๆ
ครับให้ตรวจเช็คตัวเองแล้วก็จะได้ทำการดูแลรักษาได้ทันท่วงทีนะ
ไอ้ตัวสีขาวเห็นไหมครับมันจะวิ่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เรากดหยุดตรงไหนอ่ะมันก็จะ ถ้าเราจะตัด ตรงนี้เริ่มต้นตัดตรงนี้ก็กดหยุดไว้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราแตะไปที่ตัววิดีโอด้านล่างเห็นไหมครับปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นแถบแบบนี้ พอเราแตะไปที่วิดีโอเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นแถบเครื่องมือมาให้ด้านล่างเต็มไปหมดเลยเห็นไหมครับ พอมันขึ้นแถบเครื่องมือมาแล้วเนี่ย นะครับ พอขึ้นแถบเครื่องมือมาแล้วเราก็กดแบ่งฉากฟึบเห็นไหมตัดแล้วเรียบร้อย นะครับ แล้วเราก็เลื่อนมาตรงนี้ตึ๊ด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 กดหยุดอีกทีนึง
ระดับที่หนึ่งนะครับคุณจะ
สมมุติว่าตรงนี้เราจะไม่เอาเรากดแบ่งฉากอีกทีเห็นไหมครับ มันตัดละแล้วเราก็แตะตรงนี้ครับ นี่คือท่อนที่เราจะไม่เอา หลังจากนั้นเรากดเครื่องหมายลบครับปุ๊บ เห็นไหมมันก็จะมาต่อกันแบบนี้ โอเคไหมครับ แต่ตอนนี้สมมติเราตัดผิดนะครับ เราอยากจะ undo นะครับ undo กด undo ตรงไหนนะครับ เห็นลูกศรไหมครับ ลูกศรตรงเนี้ยลูกศรย้อนกลับปุ๊บ ท่อนเดิมที่เราตัดผิดจะกลับมาเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าเราจะทำผิดนะครับ อันนี้คือการตัดท่อนง่าย ๆเลย ง่ายมาก CapCut นะครับ อยากตัดตรงไหนออกทำแค่แบบเมื่อกี้ปุ๊บเป็นการตัดเนื้อวิดีโอออกได้เลยนะครับ ว่าไปว่าไปปุ๊บสุดท้าย CapCut จะดีอย่างหนึ่งก็คือว่าตัวโลโก้เขาเนี่ยเขาจะอยู่ท้ายวิดีโอแบบนี้นะครับนะมันจะไม่เหมือน KineMaster ซึ่งซึ่งถ้าไม่ได้ซื้อเนี่ย KineMaster ก็จะมีโลโก้ขึ้นโชว์หลาเลย แต่ตรงนี้ CapCut นะครับ เราแค่ มากดตึ๊บ ตรงนี้แล้วเราไม่เอาใช่ไหมเรากดเครื่องหมายลบ เห็นไหมครับ วิดีโอเราก็จะมาหยุดตรงนี้แล้วก็จะไม่เห็นก็จะไม่เห็นโลโก้เขาตรงนั้นนะครับ ซึ่งซึ่งดีนะครับผมอ่า อันนี้เสร็จแล้วนะครับนี่คือเรื่องของการตัดนะครับ กดย้อนกลับมาครับ มาดูที่นี่ ถ้าอยากจะเพิ่มข้อความนะครับ คุณเห็นไหมครับ ใดๆคือ แถบเมนูด้านล่างต้องอยู่ลักษณะแบบนี้ ถ้าคุณจะเริ่มทำอะไรก็ต้องกดลูกศรย้อนย้อนย้อนกลับมาจนกว่าจะเมแถบเมนูด้านล่างจะอยู่แบบที่เห็นนะครับ เมื่อกี้ตัดให้เป็นละ อยากจะเพิ่มข้อความกดตรงนี้ครับ เห็นไหมเพิ่มข้อความพิมพ์เอง พิมพ์ไปเลยครับ จะใส่อะไร นะครับ จะใส่คำว่าอะไรพิมพ์ไปเลยปุ๊บ กดเครื่องหมายถูกครับ ถ้าเราโอเคแล้ว หลังจากนั้นนะครับ ถ้าเรานี่ก็ขยับเคลื่อนย้ายได้นะครับ สมมุติว่าเราไม่พอใจฟอนต์เนาะ นะครับ เราก็แตะไปที่คำว่าสไตล์นะครับ สไตล์นะครับ เห็นไหม อ่า แล้วเราก็เลือกครับใส่กรอบไหมปุ๊บ เห็นไหมกรอบดึบนะครับ กรอบสีอะไร เราเลือกได้ กรอบสีน้ำเงินหรือเปล่า อ่ะอันนี้ อันนี้เป็นตัวหนังสือเนาะ ตัวหนังสือด้านในสีน้ำเงินนะครับ กรอบขาว เพราะว่าอันนี้คือกรอบ เห็นไหมนี่คือเลือกขนาดกรอบ กรอบข้างนอกสีอะไรเลือกตรงนี้ เห็นไหมครับ แบบนี้นะ อ่า โอเค ผมเลือกกรอบขาวแบบนี้นะครับ อันนี้คือ กรอบดำ อันนี้กรอบขาว หมายถึงเงาเงานะครับ เงา โอเค หลังจากนั้นแล้วเนี่ย ผมเลือกฟอนต์นะครับ เลือกฟอนต์ไม่ไม่ชอบฟอนต์แบบนี้ เห็นไหมเห็นคำว่าฟอนต์ไหมครับ อยู่มุมซ้ายเลย แตะปุ๊บ นะครับ แล้วเลือกภาษาไทยก่อน นะกดฟอนต์ เลือกฟอนต์โชคดีปุ๊บ ก็จะเป็นประมาณแบบนี้ อ่า นะครับ เลื่อนเลื่อนได้ โอเคไหมครับ เนาะ แล้วก็ ถ้าผมอยากจะเปลี่ยนสีมาที่สไตล์ใหม่อีกรอบนึง ผมเปลี่ยนสีอ่ะเอาแบบนี้ อืม ถ้าโอเคแล้วกดเครื่องหมายถูกครับ แต่นี้นะครับเราลองกดเล่นดูฟืดฟืดฟืดเราดูเรื่อยๆนะครับเส้นสีขาวคือเส้นแบ่งเวลา
สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาบอกถึงระดับความรุนแรงนะครับของอาการหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะครับสำหรับท่าน
เห็นไหมพอเส้นสีขาวเลยมาเนี่ยตัวหนังสือมันหายไป เพราะตัวหนังสือมันสุดแล้ว มันให้ลากนะครับ เอามือจิ้มตอนตอนท้ายของตัวหนังสือนะครับแล้วลากให้สุดตัววิดีโอเลย ถ้าเราต้องการให้ถ้าเราต้องการให้ตัวหนังสือตรงนี้ มันแสดงถึงตรงไหนก็ตาม แต่เราก็ลากไปให้สุดเลยโอเคไหมเราอาจจะต้องการให้มันแสดงจนสุดวิดีโอเราก็ลากไปให้สุดวิดีโอนะครับผม โอเคแบบนี้ นะแล้วสมมติว่าเราเนี่ยนะครับเกิดอยากจะใส่เบอร์โทรอยู่จังหวะนี้อ่ะคุณเห็น คุณเห็นขีดขีดขาวอยู่ข้างล่างใช่ไหมครับ ขีดขาวอยู่ตรงไหน แล้วถ้าคุณกดเพิ่มวัตถุลงไปตรงไหน มันก็จะเพิ่มตรงนั้นเลย ดูที่เขตสีสีขาวเป็นหลัก สมมติว่าจังหวะตรงนี้คุณอยากจะใส่เขาเรียกว่าเบอร์โทรเข้าไปจังหวะนี้อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็คุณก็ใส่ได้นะครับ มาดู ก็เพิ่มปุ๊บแล้วก็ใส่เบอร์โทรสมมุตินะครับศูนย์ ตึ๊ด แบบนี้เลย อ่า เบอร์โทร อ่ะกดเครื่องหมายถูก อันนี้เบอร์โทรเราเห็นไหม เรามาไว้ตรงนี้ครับผม แล้วก็ลากไปครับ อ่าเราอยากจะให้มันอยู่แค่ช่วงนี้แล้วหายไปได้หมดเลยคราวนี้เรามาดูลองเล่นดูนะครับผม พอเราเล่นมาเรื่อยๆ
นะครับ ระดับที่ ห้าทำให้การขับถ่ายลำบาก
ปึ๊บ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 นะครับ
หลายๆคนนะครับอั้นปัสสาวะไม่อยู่นะครับจนทำให้
เบอร์โทรก็จะเป็นขึ้นมาขึ้นมา
ระบบขับถ่ายมีปัญหาหรือในสุภาพบุรุษบางคนผู้ชายบางคนนะครับ
ฟึบ เห็นไหมครับเบอร์โทรก็จะขึ้นมา ส่วนเบอร์โทรเนี่ยนะครับ
ทำให้สมรรถภาพทางเพศเสื่อมหรือมีปัญหาได้เลย
ขึ้นมาแล้วเนี่ยเราอยากจะให้มันมีเอฟเฟกต์เราแตะไปที่ตัวเบอร์โทรฟึบนะครับมันมีคำว่าเอฟเฟกต์เห็นไหมแอนิเมชันเห็นไหมครับปึ๊บ แล้วเราก็เลือกเลยว่าจะให้เบอร์โทรมันมาลักษณะแบบไหน ให้มันเด้งมาหรือให้มันเลื่อนเข้า แบบนี้ก็ได้หมดอ่ะสมมติผมเลือกแบบนี้นะ แล้วมาดูกันครับ
ให้ระบบขับถ่ายมีปัญหาหรือในสุภาพบุรุษบางคนผู้ชายบางคนนะครับ
อ่าก็จะดีกว่า การมาเฉยๆ
ทำให้สมรรถภาพทางเพศเสื่อมหรือมีปัญหาได้เลย
ประมาณแบบนี้นะครับผมอ่ะใส่เทคเป็นแล้วนะครับใส่เทคเป็นแล้ว
เพราะเส้นประสาทไขสันหลังเรานะครับจะมีทั้งหมดสามสิบเอ็ด
คราวนี้อยากจะใส่เสียงเอฟเฟกต์นะครับ สมมติไอ้ตอนที่เบอร์โทรโผล่เนี่ยอยากจะใส่เอฟเฟกต์ด้วยนะครับผม ก็ต้องให้เส้นขีด คือจะใส่เอฟเฟกต์จังหวะที่มันโผล่เพราะฉะนั้นเส้นสีขาวก็ต้องอยู่ในจุดเริ่มต้นเดียวกันโอเคไหมครับแต่เนี้ยคุณย้อนกลับมา ย้อนกลับมาหน้าแรกไม่ใช่หน้าแรกย้อนกลับมาตรงตรงเมนูแรกที่มันเป็นเริ่มต้นเลยนะก็คือแถบเมนูแบบนี้จำให้ได้ อยากจะใส่เสียงใช่ไหมไปที่ระดับระบบเสียงปุ๊บ อยากจะใส่เสียงเอฟเฟกต์ฟรุ้งฟริ้งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับไปที่คำว่าเอฟเฟกต์ นะครับแล้วคุณก็ ดาวน์โหลดไว้ครับเนี่ยสัญลักษณ์ข้างล่างที่เป็นลูกศรลงเนี่ยก็คือดาวน์โหลดไว้ได้หมดเลยนะครับมีหมดเลยนะเสียงบีบปื๊ดตืดอะไรมีหมดเลยนะครับเสียงว้าว สมมุติว่าจะใส่ ลบทิ้งก่อนไม่เอาว้าวแล้วกัน อ่ะใส่ใหม่ สมมุติว่าจะใส่เป็นเสียง แบบนี้เสียงก็ให้มันดูสอดคล้องกันนะครับทุกคนกับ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 เทคที่มันโผล่ขึ้นมาเนาะอืมมันจะได้ดูสอดคล้องกันนิดนึง แบบหนึ่งนะครับ ผมใส่เป็นเสียงแบบประมาณว่า เสียงถูกต้องแล้วกัน พอดีพอดีว่าผมใช้ไมค์อัดอยู่นะครับ เสียงมันจะไม่ปรากฏให้พวกเราได้ยินเนาะเพราะฉะนั้นอ่ะผมใส่เสียงนี้แล้วกันปุ๊บผมกดบวกลงไป เสียงมันก็จะลงไปตรงนี้ครับทุกคนเนี่ยเสียงมันก็จะอยู่ประมาณตรงนี้ แค่นี้เอง พอเราเลื่อนเล่นตรงนี้มานะครับ
มีปัญหาหรือในสุภาพบุรุษบางคนผู้ชายบางคนนะครับ
เสียงกับไอ้ตัว ตัวเทคมันจะขึ้นมาพร้อมกันนะครับโอเคใส่เอฟเฟกต์เป็นแล้วเนาะโอเค
ทำให้สมรรถภาพ
ประมาณแบบนี้เลยนะครับ จริงๆแล้วเอาประมาณแบบนี้ทุกคนก็จะพอได้วิดีโอที่ดีๆ มาหนึ่งตัวแล้วนะครับ ปรับแสงได้ใส่เทคได้ใส่เสียงได้เอฟเฟกต์มีอีกตัวหนึ่งนะครับเอฟเฟกต์ตัวหนังสือที่ผมชอบใช้มากๆเลย สมมุติว่าผมจะให้คำว่าสมมุติเนาะผมจะใส่ตัวหนังสืออีกสักตัวหนึ่งนะกดย้อนกลับมา สมมุติว่าผมจะเลือกใส่ข้อความนะครับอ่ะแต่ผมเนี่ยอยากให้ข้อความมันแบบมีเอฟเฟกต์ฟรึ้งสวยๆไงครับผมจะไปที่คำว่าแม่แบบข้อความตรงนี้นะครับ คุณเห็นไหมอ่ะดูอันนึงนะครับผมสมมุติผมใช้ตัวนี้ ผมชอบใช้ตัวนี้ เลือกมาจากด้านล่าง แล้วผมก็แก้ครับ แตะเข้าไปแล้วก็แก้ แตะเข้าไปที่ข้อความอยากจะแก้อะไรก็แตะเข้าไปที่ข้อความก่อนแล้วก็พิมพ์ใหม่ ผมจะพิมพ์คำว่ากระดูก ทับเส้นอ่ะผมจะพิมพ์ว่าดูแลได้ดีกว่า ดูแลได้นะครับ ดูแลได้ปุ๊บอย่างนี้นะครับ ผมจะเลื่อนมาอยู่ตรงนี้อ่านะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะให้พวกเราได้ดูว่าเวลาที่มันผ่านมาเนี่ยมันจะสวยแบบไหนปึ๊บ
อวนะครับปวดหลังนะปวดบริเวณขอบกางเกงในนะครับกินระยะเวลามา
อ่าสวยไหมครับเห็นไหมเนี่ยเอฟเฟกต์พวกนี้เล่นได้เลยครับลองเอาไปเล่นดูนะครับผม
สองถึงสามเดือนแล้วนะครับก้มก็ปวดนะครับยืนก็ปวดนะครับบางคนนั่งนานๆก็ปวดนะครับ อันนี้สันนิษฐานไว้เลยนะครับว่า
ลองเอาไปเล่นเล่นกันดูนะครับ ส่วนไอ้ตัวฟุ้งฟิ้งเมื่อกี้มาเนี่ยพี่บอสสอนไปแล้วใช่ไหมครับว่า
เริ่มรู้สึกว่าคุณปวดเอวนะครับปวดหลังนะปวดบริเวณขอบกางเกงในนะครับ
ถ้ามัน มันฟริ้งขึ้นมาตรงเนี้ยอ่ะมันไม่มีเสียง
กินระยะเวลามา
เราจะต้องใส่เอฟเฟกต์เสียงไปให้มันด้วยพร้อมกับจังหวะที่มันมีฟริ้งขึ้นมาแบบเนี้ยมันก็จะสวยมากๆเลยนะครับอ่ะทั้งหมดเนี้ยคือวิธีการนะครับ คือวิธีการที่คุณจะได้คลิปวิดีโอตัวหนึ่งแบบสวยๆเลยนะครับ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ แล้วพบกันต่อในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ